รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับพี่น้อง ประชาชนผู้รับฟังอยู่ทางบ้านที่เคารพทุกท่านนะครับ ผมปรีชานวลน้อย ผู้อำนวยการศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโก-ลก วันนี้ก็จะมาชี้แจงประชาสัมพันธ์ทำความเข้าใจ กับพี่น้องประชาชนในเรื่องของการป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยเมืองสุไหงโก-ลกครับ ตั้งแต่เกิดเหตุการณ์นะครับมีกลุ่มผู้ก่อเหตุนะครับนำระเบิด ใส่รถยนต์มาวาง ข้างฐานรปภ.และข้างโรงเรียนบ้านสุไหงโก-ลกไปนั้นนะครับ ผู้บังคับบัญชา ก็ได้มีความเป็นห่วงเป็นใย ได้มาเยี่ยมได้มาแนะนำ ได้มาให้ข้อสังเกต แก่ ศูนย์ปฏิบัติการอำเภอสุไหงโก-ลกนะครับซึ่งมีผมมี ผู้กำกับมีผู้บังคับบัญชาเฉพาะกิจมีท่านนายกเทศมนตรี กำนันผู้ใหญ่บ้านและผู้เกี่ยวข้อง ในด้านการรักษาความปลอดภัยนะครับ ซึ่งเราก็ได้มีการปรับรื้อเพิ่มเติม มาตรการที่เรามีอยู่ นะครับ เพราะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ครั้งนั้นเกิดจากระบบการติดต่อสื่อสาร ที่ไม่สามารถที่จะแจ้งข่าวสารได้ทันเวลาทันท่วงทีนะครับ ถ้าพี่น้องได้ติดตามข่าวสารภาพข่าวจะเห็นว่า ตำรวจสองนายกับตำรวจนปภ.นะครับออกเวรแล้วจะกลับฐานที่ตั้ง ขณะขับรถผ่าน เห็นบุคคลต้องสงสัยลงจากรถยนต์ ขับไปจอดไว้แล้วขึ้นมอเตอร์ไซค์ เขาก็ถามพอถามปั๊บ ผู้ก่อเหตุก็ขับรถหนีไป น้องตำรวจสองคนก็พยายามจะวิทยุเรียก ป้อมเรียกด่านเรียกจุดตรวจมาให้ช่วยกันสกัดกั้น แต่ปรากฏว่าระบบการสื่อสารมันอยู่กันคนละช่อง นะครับไม่สามารถ ที่จะรับฟังจับความได้ จนทำให้ผู้ก่อเหตุสามารถหลุดรอดหนีไปได้ เราก็ได้มาประชุมวิเคราะห์ถึงจุดอ่อนจุดแข็งของมาตรการที่มีอยู่ เลยมาปรับระบบเรื่องของการติดต่อสื่อสารเป็นปัจจัยอันแรก นะครับ โดย มอบหมายผู้รับผิดชอบนะครับทั้ง3ฝ่าย ทั้งตำรวจทหารและฝ่ายปกครอง ไปประจำทำงานร่วมกันที่ศูนย์ปฏิบัติการ ร่วมของอำเภอ ซึ่งอยู่ที่ห้องประชุมศปก.นะครับ ทำหน้าที่ในการมอนิเตอร์ในการคอนโซลเรื่องการติดต่อสื่อสารข่าวสารจากทุกระบบจากทุกหน่วยงาน โดยใช้เครือข่ายความถี่ของ ตำรวจโกลกนะครับของตำรวจโกลกเป็น แม่ข่ายหลัก ในการรายงานในการติดต่อสื่อสารในการแจ้งการต่างๆนะครับ เราเรียกว่าศูนย์ GOC นะครับซึ่งศูนย์ GOC นี้ จะมอนิเตอร์ไปถึงการใช้กำลัง กำลังเราก็ได้มีการปรับเสริมขึ้นมานะครับตอนนี้ ผมก็ได้ไปปิดกั้นเส้นทางนะครับที่กลุ่มผู้ก่อเหตุชอบใช้ชอบลักลอบชอบหนีเข้ามานะครับที่หมู่บ้านอนิสรานะครับก็ปิดไปหมด2 ซอย นะครับปิดเพื่อบังคับให้ทุกคันต้องผ่านด่านตรวจเท่านั้น ไปปิดที่ หมู่บ้านเจริญสุขเส้นทางมาจากแว้ง นะครับหมู่บ้าน ศรีอามาน ก็เราใช้ประตูปิดเสียนะครับ และบางเส้นทางก็ไปทำลูกระนาดเพิ่มเติมขึ้นมานะครับการปิดถนนก็เรียนพี่น้องว่าเพื่อต้องการให้ท่านได้ใช้เส้นทางที่ผ่านจุดตรวจเท่านั้น การ คมนาคมได้ทุกเส้นทางครับแต่ปิดเส้นที่ไม่จำเป็น ก็รบกวนพี่น้องบางครั้งท่านอาจจะได้รับความลำบากอาจจะอ้อมไกลสักหน่อย แต่ต้องการ safety เมืองนะครับ เส้นทางที่ทำลูกระนาดก็เช่นกันครับ ต้องการลดความเร็วของรถ กรณีผู้ก่อเหตุนะครับเอารถบรรทุกระเบิดมาเจอลูกระนาดครับมันก็จะเกิดความสั่นสะเทือน อาจจะทำให้ระเบิดแตกหรือว่าตัวเขาได้รับอันตรายได้ อีกประการนะครับเรื่องรถซิ่ง รถที่ใช้ความเร็ว มาเจอลูกระนาดก็ต้อง ลดความเร็วต้องชะลอความเร็ว แต่พี่น้องประชาชนก็ต้องอดทนนิดนึงนะครับท่านอาจจะไม่ได้ดังที่ท่านคิด นี่คือเรื่องการปิดเส้นทางการทำลูกระนาดนะครับ ประการต่อมาคือการปรับกำลัง เราได้ปรับกำลังเพิ่มขึ้นมา ในเขต3โซนครับเราแบ่งออกเป็น3โซนคือโซน A โซน B และโซน C โซน A คือพื้นที่รอบนอกชายขอบ นะครับมาไว้ทหารเป็นผู้รับผิดชอบ โซน B เป็นโซนพื้นที่ชั้นกลางนะครับ ทางอำเภอรับผิดชอบและโซน C ด้านใน ซึ่งเป็น safety zone และเมืองเศรษฐกิจนะครับมาไว้รับผิดชอบ แต่การปฏิบัติเราก็เสริมกำลังทั้ง3ฝ่าย4ฝ่ายทั้งเทศบาลทั้งอปพรทั้ง ชมรมอาสาต่างๆนะครับจะมือร่วมกัน ในการที่จะตั้งจุดตรวจจุดสกัดปิดล้อมค้นบ้านเป้าหมาย เราได้กำหนดพื้นที่ support site พื้นที่ target area พื้นที่เสี่ยง นะครับทั้งหมด จุดที่เราคำนวณไว้คือ54 จุด ในการที่จะบล็อกในการที่สกัดกั้นในการที่จะป้องปราม ถ้าท่านพี่น้องสังเกตนะครับวันดีคืนดีบ่ายโมงก็มีตำรวจทนสตั้งด่านอีกแล้ว บ่ายสองตั้งอีกแล้วเที่ยงคืนตั้งอีกแล้ว นะครับเราทำทุกอย่างเพื่อที่จะป้องกันดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับพี่น้องประชาชน คนสุไหงโก-ลกนะครับต้องช่วยกัน ภาครัฐ พวกผมทำเต็มที่ครับ ขอความร่วมมือจากภาคประชาชน ท่านช่วยกันสอดส่องดูแลหน้าบ้านของท่าน ดูแลรถของท่านดูแลร้านค้าของท่าน คนแปลกหน้าเข้าไปซื้อของท่านสังเกตหน่อยว่าหิ้วอะไรไปวางไว้บ้างไหม ของที่ท่านจัดเรียงไว้ตามชั้นต่างๆช่วยตรวจสอบดูนะว่าของเหมือนเดิมไหมเพิ่มมาจากเดิมไหม รถที่ไปจอดหน้าร้านของท่านหน้าบ้านของท่านดูที่ว่ามาจากไหนไปอย่างไรมาแล้วไปเลยไหม รถต้องสงสัยไหม กระถางต้นไม้หน้าบ้านของท่าน ถังขยะหน้าบ้านของท่าน ท่านต้องมาสังเกตมาตรวจสอบมันดู ถ้าท่านพบสิ่งต้องสงสัยผิดปกติท่านรีบแจ้งครับท่านอย่าไปยกหยิบเองครับ ท่านรีบแจ้ง แจ้งอำเภอแจ้งโรงพัก แจ้งหน่วยกำลัง แจ้งทบสบจแจ้งอส ใครอยู่ใกล้ท่านรีบแจ้งคนนั้นนะครับ แล้วก็ท่านอย่าไปมุง หน้าที่พวกผมก็จะไปปิดกั้นพื้นที่ หน้าที่ท่านคือปิดประตูบ้านเนี่ยอย่าไปมุงอย่าไปยืนดู หลีกให้ห่างไกล นะครับผมเชื่อว่าถ้าเรามาช่วยกันทุกภาคส่วน สุไหงโก-ลกก็จะมีความปลอดภัย กลุ่มผู้ก่อเหตุคงจะไม่เข้ามานะครับนี่คือ มาตรการเรื่องของ ศูนย์ปฏิบัติการร่วมหรือ JOC นะครับของอำเภอสุไหงโก-ลกนะครับก็ฝากนะครับว่าถ้าพี่น้องประชาชนท่านพบเห็นสิ่งใดผิดปกติ ไม่ว่าจะเป็นบุคคลสิ่งของ หรือพบพิรุธท่านรีบแจ้งครับ เราจะได้ดำเนินการซะก่อน ไม่จะเกิดเหตุแล้วมาแจ้งครับมาสายไปเสียแล้ว นะครับก็ขอความร่วมมือทุกท่านครับขอบคุณครับ